ถ่ายถนนใหม่
ดับเบิล
ถนนเพิ่งสร้างเสร็จ
แต่ไม่ยอมกบไหล
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายจะตำน้ำพริกปลาทูจ้า อันนี้ผักจ้ะ ยายจะต้มผักนะจ้าทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้ยายจะตำน้ำพริกปลาทูจ้า อันนี้ปลาทูยายทอดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตำกันเลยนะจ้าทุกคน วันนี้ยายนึกอยากกินน้ำพริกปลาทูอีกแล้วจ้าทุกคนจ้า พริกไอ้เนี่ยหอม พริกเม็ดขาวๆอะจ้ะ หอม เผ็ดด้วย เดี๋ยวยายจะแกะปลาทูใส่นะทุกคน เนี่ยเข่งละหกสิบบาท แพง มันแพง แต่เราทำเองไม่ได้อะเนาะ เราก็ต้องซื้อกิน ใช่ไหมคะทุกคนคะ พอแล้วจ้า ให้แมวมั่ง ตำ ตำจ้า อันนี้ยายไม่ใส่ปลาร้านะทุกคน ยายจะขูดมะม่วงใส่ด้วยจ้ะทุกคนจ๋า ตำใส่มะม่วง อร่อยนะจ๊ะทุกคน พริกปลาทูซอยมะม่วงใส่จ้า ตามจ้า ยายปรุงแล้วนะทุกคน น้ำปลาจ้ะ อันนี้ผงแซ่บนัว อันนี้น้ำตาลทรายจ้า ยายกลัวไม่เปรี้ยว ใส่น้ำมะนาวอีกสักช้อนหนึ่ง พอดีมะนาวยายคั้นใส่ตู้เย็นเลยจ้ะ มะนาวลูกมันออกไม่ทัน ตอนนี้มะนาวแพง พอแล้วเสร็จแล้ว นี่จ้า น้ำพริกปลาทูยายเฟื่อง มาจ้าทุกคน สวัสดีอีกทีอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับยายนะคะทุกคนค่ะ นี่จ้า น้ำพริกปลาทู อร่อยอร่อยจ้า มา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  ยายมัว ชักช้าลำลีลำไรเด้อ งานนี้ไม่ง้อช้อนนะทุกคน พริกปลาทูไส่มะม่วงจ้ะ แซ่บหลาย พัดลม อืมอร่อยจัง อร่อยจังเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดมาก อันนี้ดอกแคจ้ะ ดอกแคต้ม อันนี้มะเขือพวงจ้า มะเขือพวงยายปลูกเอง อร่อยมากทุกคนจ๋า มากินด้วยกันเด้อ หนูเบาลูก แม่อัดคลิปอยู่ โควิดเป็นไงมั่งทุกคน บ้านยายโดนล้อมหมดแล้วจ้ะ น้องปูน กินข้าวลูก แล้วยายก็กินไม่หมดคนเดียว เดี๋ยวตามาเก็บตกเย็น วันนี้ยายจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า <coughs> กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ยายด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย